สวัสดีครับวันนี้พบกันกับมิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะพาไปเก็บหอยกันนะครับ ที่หาดกระทิงลาย น้ำจะลงช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสี่โมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรอตรงนั้นนะฮะ กับเพื่อนๆอีกสองคนนะครับ จะเป็นใครนั้นรอติดตาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง <laughs> ตรงที่เราหาหอยกันแล้ว นะครับ น้ำจะค่อนข้างที่จะดำนิดนึงเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ น้ำดำมาก ดูนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเพื่อนร่วมทริปอยู่ประมาณสองคน เดี๋ยวจะให้รายงานตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝน สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ป้าที่ไหนเนี่ย ชื่อโมค่ะ
<laughs> อันนี้คือชุดหาหอยกันนะครับ อ่ะ เราจะมาทำ ภารกิจหาหอย
เอากระเป๋าไว้ไหนกัน เอาไว้ข้างบน
เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมเออคอม
ข้างบนนี้ไหม จะเป็นอยู่ตรงมามง ตรงนั้นจะเป็นจิตภาวัน
อืม แล้วเราจะลงตรงไหน <laughs> เดินนำเลย
เอา ลงตรงนี้ดีกว่าค่ะ
<laughs> ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น้ำจะค่อนข้างที่จะดำดูน้ำดำมาก
ใช่ค่ะ ใช่น้ำดำเพราะว่าเราต้องลงหอยมันจะอยู่กับโคลนนะคะ
อันนี้อุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอุปกรณ์เราก็จะมีช้อนแล้วก็มีกระแป๋งค่ะ
อุปกรณ์มีอะไร อ๋อ
หมดกระ
นี่นะเฮ้ยกับเล็กๆอ่าโอเค
ได้กระแป๋งนี้ก็จะกลับเลยใช่ค่ะ
ถอดรองเท้าไปเลยใช่ไหม
เราเดินได้ใช่ไหม
เราจะเดินตามรอยที่เขาลงแล้ว
เดินได้ใช่ไหม อุ้ยไม่น่าใส่กางเกงแบบยาวๆมาเลยอะ
บอกแล้วเออลืมไปว่า
แล้วเรามาเก็บหอย หอย หอยคือหอยอะไรครับ
หอยกระปุกค่ะ
หอยกระปุกใช่ไหม
เราจะเดินตามรอยที่เขาลงแล้ว
หอยกระปุกกับหอยตลับเหมือนกันไหมอ่ะ
จังเลย
ลงคน
สนุกจังเลย อุ้ย เรามาดูนะคะว่าเราจะมาเล่นหรือว่าจะใช้
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
เอาเอาเอา
ไปเลย เฮ้ยทำไมมัน
อุ้ย
อุ้ยมันโคลนมากเลยอ่ะ
มันเป็นโคลน ใช่โคลนมากเลยอ่ะ
ดูดิ
มันจะเป็นโคลนแล้วมันก็จะขึ้นไปตรงน้ำทะเลตรงนั้น
แล้วเราจะไปหาตรงไหน
แล้วในทะเลมัน
ตอนนี้น้ำ
อุ้ย
โคลนไหมอ่ะ
ไม่ลงเลย หลุมหลุม
มาตามมา
เนี่ยค่ะตรงนี้ไหม ลึกไปกับ
เออตรงนี้แหละ
อืม
ล่าสุดครึ่งแข้งแล้วค่ะ
ไหน อุ้ย
ขาสั้นหรือโคลนดูดวะ ค่ะน่าจะขาสั้นเฮ้ยทำไมยังไม่มีอ่ะ หรือว่าเราจะขึ้นไปถึงข้างบนนั้นตามจริงมันต้องน้ำมันต้องลงกว่านี้อะค่ะ
แต่ว่า แต่ว่ามีคนหาแล้วนะนู่น
ใช่เขาจะหากันตรงนู้นนะคะเขางมเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลงมาก
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เดี๋ยวลองแงะดู
<laughs>
แถวนี้จะมีไหมน้ำเริ่มลงแล้วค่ะน้ำกำลังลง
อ่านี่เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้ เฮ้ย
นั่นไงคนเขาก็มาหากันค่ะเนี่ยค่ะถือกระป๋องมาด้วย
แล้วเราจะไปเริ่มขุดตรงไหน
เดี๋ยวเราตามเขา
<laughs> ตามเขา
เราจะตามเขาเราจะได้
เฮ้ยตามเขา <laughs>
นี่ค่ะ แจกอาวุธค่ะ
แจกอาวุธนะ
เราจะตามเขาค่ะตรงนี้ได้
ทำไงเราจะหา
ตอนนี้เรากำลังจะลงไป ที่ลึกๆอีก หอยมันจะอยู่ตรง ตรงลึกๆ ลึกๆเราก็ต้องลุยน้ำไปตรงลึกๆไป ใช่ไหม เออเดินง่ายขึ้นมันไม่เป็นโคลน อันนี้เดินง่ายขึ้นนะครับ <laughs> ชุดหาหอยกลัวดำ <laughs> เฮ้ย เหมือนแบบเหมือนเหยียบหอยอ่ะ เหมือนเหยียบหอยเลย แบบว่า เหมือนเปลือกหอยอ่ะ เฮ้ย ลอง ลองขุดดูดิ มันได้ไหม เนี่ยเราเอาอันนี้นะ
ที่หาดจอมเทียนมันจะมีหอยไหมอ่ะ
แบบว่า ไม่มี
ไม่มีมีที่นี่ที่เดียว
จริงเหรอ
โอ้
อืมเขาบอกหอยกระปุกมีที่นี่
มันเป็นยังไงอ่ะหอยกระป๋อมเป็นยังไง
นู่นคนเริ่มมาแล้วอะ
ก็มันห้า
เพราะว่าเขา
ห้าโมงก็ห้าโมงจริงๆเนาะ
ใช่ห้าโมงเขาบอกว่าน้ำลงห้าโมงน้ำลงเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเหรอ
เดี๋ยว
ไม่มันกระเด็นแต่ปาก
เดี๋ยวมาดาม อ๋อเขาต้องแช่งั้นเหรอ
ต้องแช่ไง
เออเขาแช่
ต้องนั่งแช่เลยเหรอไม่เอา
ไม่ เดี๋ยวพัน
หอยอยู่ไหน หอยจ๋า
หอยจ่าให้ฉันจากกระปุกหนึ่งนะ
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ไม่เจออะไรเลย ตัวแรกของฉัน
ไหน
เธอเล็กมากเลยอ่ะเนี่ย
ไหนมันเป็นยังไงอ่ะ
เราจะมาหาหอยตัวนี้นะคะ
หอยหอยหอยยังไง
นี่ค่ะอันนี้เป็นหอยเชอเชอรี่เอ้ยหอยอะไรนะไม่ใช่หอย
หอยกาบ
หอยแครง
จริงๆมันต้องอันนี้เป็นลูกมันนะ
หอยเสียบ
อ๋อเหรอหอยเสียบ
เออ
เฮ้ยแต่
ของเธอได้ไหม
อุ้ยไม่ใช่หอยเสียบอันนี้
อ๋อได้เปลือกหอยชอบปั๊บทำไมเปลือกหอย
เฮ้ยแต่มันอ้าได้นะเนี่ย
นี่มันเป็นหอยกระปุกแต่เราต้องหาอันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวล้างก่อน
เหรอโอเค
เอ้ยถ้าแกะออกมาแล้วเจอไข่มุกทำไงอะ
โอเค เอ้ยรวย
รวยเลยนะ
เออรวย
เออ ต้องหาไปอีกนะแสดงว่าตรงนี้มันยังเล็กอยู่ เธอดูกระเป๋าด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้ปะหวะ
ไหน
เฮ้ย
ไหนมาดาม
อันนี้ได้ปะ
หุยมาดามอันนั้นหอยไอ้นี่หอยอะไรนะหอยแมงภู่
เฮ้ยอันนี้ได้ เอาเหรอ
ใช่ค่ะมาดามได้หอยแมงภู่ค่ะ
ได้ได้ไหมทีเนี้ย
ใช่ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคเอาไว้ตรงไหนตัวนี้
เอาไว้นี่กระป๋องค่ะ อุ้ยยังไม่ได้เลย
แต่จริงๆมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยก็เสือ
ใช่มันเยอะนะเธอ
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยนั่นไงกับหอย
อุ้ย
ไหน
กระปุก
นี่เหรอ
หอยตลับ
เยอะ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะเนี่ยแหละมาดามถูกแล้ว
ไม่อะไร
เย้
มาแล้ว
อ่ะ
อุ้ย
ได้หอย
อันนี้มันตัวเล็กปล่อย
มาดาม
ได้
น้อง
มาดามไข่
หอย
ไป
แตกแล้วค่ะมาดามได้หอย
นี่นี่นี่ได้หอยนี่ ชื่ออะไรนะ
มาดามจับ
หอยกระปุกค่ะ
แพทริก
อุ้ยแพทริก ยังไม่ได้เลยอ่ะ
จับหอยเก่งจัง
มาดามจับหอยเก่งอ่ะยังไม่ได้เหมือนกันอ่ะอุ้ยแพทริก
แพทริกแพทริก
แพทริกจับหอยเก่งมากเลยค่ะ
เสียงได้
ฉันจะเจออะไรเนี่ย
ฉันเจอแต่เปลือกหอยไม่น่าเรามานั่งงมกัน
นะ จริงๆตรงนี้เยอะมากเลยนะ
เออเนี่ยอุ้ย
อุ้ยได้แล้ว
เนี่ย ไหน
อุ้ย
นี่ไง
มุกที่ลาคนงาม
เฮ้ย
นี่
เออ
อุ้ยมันคืออะไร
ได้ตัวเดียวรู้สึกเหนื่อยมาก
อุ้ยเธอมาดามฉันได้หอยอะไรอะหอยสังเหรอ
ไหน แพทริก
แพทริก
เว้นหอยหอยของแพทริกนะนั่น
อันนี้หอยของแพทริกเลย
ใช่ ใช่
ต้องไปลึกๆเหมือนเขาบอกมั้ง
ต้องไปลึกๆอ่ะ หา
แข่งลอยแล้วจ้ะ
ได้ไหม
ไม่ได้เลยอ่ะได้แต่หอยอ่ะหอยแมงภู่เล็กอ่ะ
อืม
ลูกหอยแมงภู่
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้สองตัว
มันไม่หายากเลย มันหาง่ายอยู่นะ
ได้ไหม
จริงเหรอ
อืมปีที่แล้วนี่ไง ปีที่แล้วอ่ะก็พี่มาขายของอ่ะ
ไหนดูดิ ได้เยอะไหม
ไม่นางยังอยู่
เหรอ เฮ้ย อันนี้ผ่านไปสามสิบนาทีนะครับเราได้
ได้มาแค่นี้ จะหอยอะไรเนี่ย
เออ
เล็กมากเลย
ทำไมได้แต่หอยเล็ก
เพราะหอยเล็กเอ้ยเอ้ย
ๆเว้ย
เอ้ย
อุ้ยหอยเล็กอ่ะ
ไม่ได้
จะสำเร็จ
รู้สึกว่า เล็บดำ
คนเริ่มมอง
ไอ้ที่ขุดของเราเล็กไป แค่อีกหนึ่งตัวแต่ตัวเล็กอะ
ก็กำลัง
ปกติมันต้องไซส์ไหน
หอย
ไซส์ใหญ่ แต่หอยมันยังไม่โต มันต้อง ตอนนี้เดือนอะไรนะ น่าจะก่อนออกพรรษา อุ้ยก่อนเข้าพรรษา แต่ช่วงนี้หอยกำลังเล็กหรือว่าช่วง
ผู้เชี่ยวชาญ คนก็กำลังเริ่มทยอยมา มาเก็บหอยกัน เป็นไงบ้าง ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ได้ไหมอุ้ย
ได้ไหม เฮ้ย
โอ้หวานมากเลยอ่ะ
มันลอยขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนนะ เขางับหายังไงนะงับ
เราได้ เราได้แล้วหนึ่งตัว เราได้แล้วหนึ่งตัว
ไม่ไม่โอ๊ย
ได้หอยเล็ก
เราได้น่ารักน่ารักค่ะ
วันนี้เราได้หอยเล็ก
แต่น้ำยังไม่ลงนะคะเนี่ยลงลงไม่เยอะ คนเพิ่งมา
เหนื่อยมากเลย โอ้ย เหนื่อยจริงนะเนี่ย เราได้แต่หอยอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย เราได้แต่หอยอันเนี้ย หอยอย่างอื่นเราไม่ได้เลย จับหอยไม่เก่ง ดูคนร่วมทริปค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ มาจับหอยเหมือนกัน วันนี้เราไม่ได้มาจับหอยนะ เรามาเล่น <laughs> ไหน <laughs> ตัวมาเริ่ม
ตัวเบลเลอร์เลย โอ้
เต็มใกล้เต็มยัง
ใกล้เต็มแล้ว ว้าย แปะเลย
เหนื่อย
น้ำน่าจะลงแบบ อาทิตย์ใกล้ตกดินยัง
ยังเลย รู้สึกว่าตอนนี้เราจะไม่ไหวนะครับ เราขอตัวกลับก่อนนะฮะ เพราะว่าเหมือนก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันเวียนหัว แล้วก็มันจะค่อนข้างที่จะเหนื่อย <laughs> กับการหาเสี่ยง เสี่ยงทายหา หาหอยนะฮะ แล้ว รอคลิปหน้านะครับว่าหมิวจะทำคอนเทนต์อะไร แล้วตอนนี้ก็พวกเราสามคนกับนู่นไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ที่นี่โพ้นทะเลเด้
เหมือนจะหนักเลยได้อะไรมาบ้าง
อุ้ยได้หอยมาเต็มกระปุกเลย เต็มแล้วเราก็กลับได้ หอยมันอยู่ในน้ำนะ
ไปหาหอยนะไม่ได้ไปหาน้ำ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ได้น้ำไม่ได้หา
อันนี้
อันนี้ก็ได้น้ำไม่ได้ได้หอย
ได้น้ำมาคนละกระแป๋ง
โอเค
โอ้ยอยากถ่ายรูป
จบภารกิจแบบว่า
ขาไม่
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
เฟลจ้า
อย่าเทหมดนะให้หมิวล้างด้วย บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้แค่น้ำ
ได้แค่น้ำค่ะ